สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ วันนี้แนนจะมาเติมปุ๋ยคื่นช่ายของแนนนะคะ ซึ่งคื่นช่ายตัวนี้นะคะ แนนปลูกใส่ในกล่องโฟมนะคะ อยู่หน้าบ้านริมระเบียงนะคะ ปลูกแค่นี้ก็ได้กินนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการปลูกผักกินเองนะคะ ไม่ต้องปลูกเยอะ ปลูกแค่นี้ก็เพียงพอนะคะ สวยมากๆเลย อู้ รากยาวมากนะคะ แล้วก็ปกติแล้วเวลาเราปลูกผักไฮโดรโปนิกเราจะต้องเติมปุ๋ยอย่างน้อยหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์นะคะ มาดูตัวนี้นะคะ โอ้ ดูรากนะคะ รากยาวแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้แนนจะมาเติมน้ำนะคะ เวลาเติมน้ำเห็นจะเปิดให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ ที่เราปลูกผักเราจะเหลือช่องว่างไว้ไหมนะคะแล้วรู้ว่าระยะเวลาไหนเราถึงจะให้มีช่องว่างนะคะ เมื่อผักของเราโตเกินอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ วันแล้วนะคะ ผักของเราจะกินน้ำเก่งมากค่ะ ดังนั้นช่องว่างจะเกิดขึ้นเองนะคะ ซึ่งการที่เกิดช่องว่างแบบนี้จะส่งผลดีต่อระบบรากค่ะ รากของเขาสามารถหายใจได้นะคะ เราไม่ต้องเติมน้ำจนถึงติดฝาของกล่องโฟมค่ะ จะทำให้ช่องว่างตัวนี้ทำให้ผักเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำแล้วก็เติมปุ๋ยกันค่ะ กล่องโฟมตัวนี้เป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะ มีความจุประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ ลิตรนะคะ แต่แนนจะตีเป็นประมาณ สามสิบแปด ลิตรนะ เพราะเราไม่ได้ใส่จนเต็มกล่องนะคะ ดังนั้นน้ำปุ๋ยที่แนนใส่นะคะ แนนจะใส่ประมาณ ห้าถึงหก มิลลิลิตร ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตรค่ะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเป็นน้ำใหม่เนี่ยจะใช้ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อน้ำขนาดนี้นะคะ น้ำในกล่องนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นการเติมเพื่อเพิ่มนั้นจะไม่ใส่เยอะค่ะ นั้นจะใส่ประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร ต่อน้ำในกล่องนี้ หนึ่ง กล่องนะคะ สี่สิบ ลิตร แค่นี้ก็พอค่ะ ตีเป็นแค่นี้นะคะ คือไม่ได้ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของปุ๋ยแต่ละร้านนะคะ ใครที่ใช้ปุ๋ยยี่ห้อไหนหรือร้านไหนต้องอ่านฉลากให้ดีนะคะ ไม่ ไม่ต้องใช้ตามแนนนะคะ เพราะว่าอัตราส่วนและความเข้มข้นของปุ๋ยไม่เท่ากันนะคะ ทุกคน อันนั้นให้อ่านที่ฉลากข้างขวดนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเติมปุ๋ยกันเลยค่ะ ปุ๋ยที่เราใช้เติมนะคะ อันสีฟ้านี้เราเรียกว่าปุ๋ย B นะคะ ส่วนปุ๋ย A จะมีลักษณะเป็นสีแดงเข้มซึ่งเกิดจากเหล็กนะคะ ธาตุเหล็กเนาะ แล้วก็สองตัวนี้เวลาที่ทำการผสมเป็นสต๊อก หรือว่าเป็น แม่แม่แม่ปุ๋ยเราจะผสมไว้แยกกันนะคะ เนื่องจากสองตัวนี้ถ้าผสมกันในความเข้มข้นที่สูงมากๆแล้วเขาจะจับตัวกันทำให้พืชไม่สามารถนำไปใช้ได้ค่ะ ดังนั้นเราต้องผสมสารละลายแยกกันคนละขวดแบบนี้ และเวลาจะใช้เราถึงเอาไปละลายในน้ำเปล่าเพื่อทำการปลูกผักนะคะ ซึ่งอัตราส่วนของผักแต่ละชนิด ผักสลัด ผักไทย ผักจีน หรือกลุ่มของคื่นช่ายก็จะใช้ไม่เท่ากันค่ะ แต่ของแนนนี่คือแนนใช้ แนนสังเกต ผักเองนะคะ แล้วก็ปรับใช้ตามความเข้มข้นตามความเหมาะสมนะคะ ทุกคนปลูกบ่อยๆเดี๋ยวก็รู้เองนะคะ แล้วก็หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็สามารถ search ใน Google หาความเข้มข้นก็ได้ค่ะ เพื่อ อ่ามีตัววัดค่าความเข้มของปุ๋ยนะคะ แต่ของแนนไม่ได้วัดนะคะ แนน ใช้ตามประสบการณ์ของแนนเองนะคะ ถ้าใครอยากทำแบบ มั่นใจก็ใช้เครื่องวัด ความเข้มปุ๋ยได้ค่ะ ปุ๋ยตัวนี้เวลาที่ผสมเสร็จแล้วนะคะ มีคนถามแนนว่า หมดอายุไหมแล้วจะใช้ได้นานแค่ไหนนะคะ การที่เราจะใช้ปุ๋ยตัวนี้ให้ได้นานที่สุดขึ้นอยู่กับการเก็บรักษานะคะ ถ้าผสมเสร็จแล้วให้วางไว้ในที่ร่มค่ะ อย่าให้เจอแดดนะคะ อย่าให้เจอแดด แล้วก็ เมื่อเทออกมานะคะ เมื่อเทออกมาใช้แล้ว เราจะไม่เทปุ๋ยที่เหลือในบีเกอร์หรือว่าในภาชนะกับขวดเดิมนะคะ เนื่องจากในภาชนะอาจจะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ตัวอื่น จะทำให้ปุ๋ยของเราเกิดความเสียหายหรือว่าเปลี่ยนสภาพนะคะ เทออกมาเท่าไหร่แล้วก็คือต้องวัดปริมาตรให้เรียบร้อยค่ะ หรือหรือใช้ให้หมดนะคะ ไม่ต้องเทกลับไปค่ะ จะใส่ปุ๋ย A ก่อนหรือปุ๋ย B ก่อนก็ได้นะคะไม่ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ตัวไหนก่อนก็ได้ แนนจะเติมลงไปเสร็จแล้วแนนถึงจะเติมน้ำเปล่าลงทีหลัง เพื่อเป็นการ ละลายนะคะ ละลายปุ๋ยแล้วก็เจือจางปุ๋ยนะคะ ตัวนี้นะคะ ก่อนแนนไม่มีขากล้องนะคะ ก็เลยจับกล้องมือเดียว นี่เปิดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เทลงไป เทลงไปได้เลย น้ำไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เนื่องจาก แนนเพิ่งเปลี่ยนน้ำรอบแรกแล้วน้ำเขายังใสสะอาดอยู่นะคะ ส่วนตัวเคลือบที่อยู่ด้านบนไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับ ความกระด้างของน้ำแต่ละพื้นที่นะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยถามแนนว่าอยู่ต่างจังหวัดใช้น้ำบาดาลนะคะ หรือว่าใช้น้ำประปาที่มีความกระด้างสูงก็จะมี คราบเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องไม่เป็นถ้าเขาไม่ส่งผลต่อพืชไม่เป็นไรนะคะ หรือไม่ก็ตักออกได้ค่ะในรอบแรกนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย A ลงไปค่ะ แล้วเราค่อยมาเติมน้ำทีหลังนะคะ นี่ระดับ ระดับอ่าของ ของรากที่จุ่มลงในน้ำประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาเราเติมน้ำลงไปให้เหลือช่องว่างประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งเซนแค่นี้พอนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะ ให้เหลือช่องว่างไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ แล้วก็วางประกบลงไปเลยนะคะ ให้แน่นนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่ รับรองค่ะว่ากอผักของเพื่อนๆจะสวยแล้วแตกตัวแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นคื่นช่ายมีอายุประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบวันนะคะ ประมาณห้าสิบวันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้เขาได้ประมาณหกสิบห้าวันเขาจะโตสวยมากๆเลย แล้วเวลาเก็บต่อไปเราไม่ต้องถอนต้นออกมานะคะ เราสามารถเด็ดก้านของเขาออกมากินได้เมื่อเขาต้นโตแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาถ่ายทำวิธีการเก็บให้ดูนะคะ ว่าเก็บยังไงเราถึงจะทำให้คื่นช่ายแตกตัวแล้วก็ไม่โทรมสวยๆนะคะ ตอนนี้น้องกำลังเป็นสาวนะคะ เดี๋ยวแนนจะเติมอีกกะละมังหนึ่งนะคะ สวยมาก แล้วก็เราไม่ต้องปลูกแน่นนะคะ ถ้าเราปลูกไม่แน่น อ่า แล้วก็หรือปลูกห่างกันต้นเขาจะกอใหญ่แบบนี้ค่ะ หนึ่งต้นหนึ่ง เห็นไหมคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งกอนะคะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก เดี๋ยวรอให้เขากินปุ๋ยรอบนี้แล้วสัปดาห์หน้าจะมาถ่ายอัปเดตขนาดของต้นผักให้ดูนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูจนจบคลิปค่ะ เดี๋ยวแนนจะเติมผักของแนนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ